ก็ผมอยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะฮะ ช่วงนี้เรารู้อยู่ว่าวิกฤตของพิษเศรษฐกิจ ในบ้านเรามันเป็นอย่างไรนะฮะ ก็อยากให้ทุกท่าน สู้ๆนะครับ ก็อย่ายอมแพ้นะฮะ ก็ไม่จำเป็นต้องดูผมเป็นตัวอย่างนะครับ ไปดูคนอื่นมั่งก็ได้ เพราะบางทีชีวิตผมก็ไม่ได้ราบเรียบ จุดเริ่มต้นของผมก็ การออกกำลังกายของผมนะฮะ เริ่มแรก ผมไม่มีตังค์ ไม่มีเลยฮะ ผมก็ไปซื้อรองเท้าถูกๆ คู่ละ50 70 คู่ละ100มือสองเนี่ยครับ หรือบางทีก็ไปหายืมเขาแล้วไม่คืนมั่ง ก็ยืมก่อนก็ไม่มี ก็ว่าก็เรื่องของมึงก็ไม่ฟังนะฮะ ก็เราก็เอามาฝึกวิ่งทุกวันออกกำลังกายทุกวัน ก็จนได้ประมาณสัก3 เดือน พอเรามีแรงพอเราได้แรงคงที่แล้ว เราก็เริ่มหามองดูซอย ตรอกเปลี่ยวๆหน่อยนะฮะ แล้วเราก็เริ่มออกวิ่งนะครับ ก็ วิ่งครั้งแรกก็ได้มาประมาณ2เส้นนะฮะ2เส้นถ้วนนะฮะ มีเส้นหนึ่งปลอมฮะ ไอสัตว์หลอกกู แต่ไม่เป็นไรฮะ อีกเส้นหนึ่งยังใช้ได้อยู่ เราก็เอาเส้นนั้นมาต่อทุนนะครับ มาต่อทุน โดยการไปซื้อรองเท้าวิ่งคู่ใหม่ ที่ดีกว่าเก่านะฮะ อาจจะมีผ้าโพกหน้าด้วยแอนถุงมือนะฮะ เพื่อที่ว่า ใครจะได้จำเราไม่ได้นะ แล้วเราก็เริ่มหาสะพานลอยหรือซอกซอยใหม่ๆนะฮะ แล้วเริ่มติดอาวุธบ้างก็ได้นะฮะ เผื่อไปทำอย่างอื่นได้นะฮะ นะครับ นอกจากวิ่งแล้วเรายังเอาไปทำเป็นแบบมีพละกำลังได้ด้วยนะฮะ ฝึกต่อสู้มือเปล่าครับ มีทรงมีดสั้นฝึกไว้ฮะ บางทีได้จี้ได้แทง เอ้ยไม่ใช่ฮะ บางทีได้จับได้อะไรนะฮะ ก็มันก็จะขยับขยายมาเรื่อยๆนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้หยอกนะครับ อย่าไปทำตามนะฮะ คุกรอมึงอยู่ สัตว์ เมียบังคับก็เลยต้องทำนะฮะ ครับ ผมหล่อผมรู้ครับ แค่นี้นะครับ รักทุกคนเลย